ลงน้ำมันแล้วนะคะ
ร้อนอะร้อนมากเลยอะ ทำบ้าอะไรของเธอเนี่ย
อะไรอะคะก็คุณลูกค้าบอกว่าให้อุ่นน้ำมันไม่ใช่เหรอคะ
ร้อนขนาดนี้ไม่เรียกว่าอุ่นแล้ว
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยทำบ้าอะไรของนายเนี่ยฮะ
เดี๋ยวนะ เราเคยเจอกันมาก่อนหรือเปล่าเนี่ย
แล้วฉันจะไปเจอคนอย่างนายที่ไหนไม่ทราบ
ฮายนาเดียฉันปลานะ
แล้วก็ถูก
มีอะไรหรือเปล่าฉันโตอยู่ว่าไง
ทำไมสะดวกเหรอโอเคงั้นฉันไปก่อนดีกว่า
มึงมานี่เลยขัดกูนี้นะมึงมานี่มา
โอ๊ยโอ๊ย โธ่ ทำร้ายผู้หญิงเหรอ
มึงหุบปากโอ้ยกูก็เจ็บเหมือนกันนั่นแหละ นี่เธอเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วเด้อ
นี่
มีอะไรหรือเปล่า
เขาซ้อมกันอยู่ เธอควรจะรีบไปนะ
อ๋อ ได้สิกำลังจะไปเดี๋ยวนี้แหละ
สิ้นสุดสักที
เรามาเริ่มต้นกันใหม่นะคะ ฟังเพลงสบายๆเพื่อการผ่อนคลาย เริ่มแล้วนะคะ ปล่อยใจสบายๆนะคะ ค่อยๆหายใจเข้า แล้วก็หายใจออก ช้าๆ ทำจิตใจให้สงบ แล้วก็ฟังเสียงเพลง แล้วก็เสียงฉัน
ถ้าเธอไม่พูดจะผ่อนคลายมากกว่านี้ แล้วถ้าให้ดีที่สุดทำเป็นใบ้ไปเลย
ได้ค่ะ ลำดับต่อไป จะทำการเหยียบหลังให้นะคะ
อะไรนะ
โอ๊ยเจ็บ